ใจลึก ไม่เป็นไร
น้ำอะไรวะ
ฝนฝน
ฝนตกเหรอ
ใช่
น้ำหรือฝน
ฝนตก ฝนตก
ท้องเสียว่าเร่งไม่ขึ้นเลย
เอ๊ะน้องเสียดายไหม
เลย
โอ้สามยกเรา ได้เปรียบนะรู้ตัวไหม แล้วยกสี่ไปเกิดอะไรขึ้นครับน้องชาย
คือ ผมไม่ได้แก้ตัวนะครับแต่ว่าผมไม่อยากให้เสียรายการผม ผมท้องเสียครับ
อ๋อเรามีอาการป่วยก่อน
ก่อน แล้วผมเร่ง
อืม ถ้าไม่เกิดอาการท้องเสียคิดว่ายกสี่เราต้านไหวไหมครับ
ผมว่าก็น่าน่าจะไหวครับ
อืม
นะผมก่อนก็จับ
เป็นไงคู่ชกเรามาไฟนี้
ก็ แข็งอยู่ครับแข็งอยู่ก็ใหญ่ๆครับ
อืม ถ้ามีโอกาสอยากแก้มือไหมครับอีกครั้งหนึ่ง
ผมผมขอแก้มือเลยครับ
อืม
น้ำหนักพิกัดไหนครับ
พิกัดนี้เลยครับ
อืม
อืม รู้ตัวไหมว่าก่อนที่เราจะช็อตนี่ได้เปรียบอยู่หลายช่วงตัวแล้วนะ
รู้ครับรู้แต่ว่าผมต้านไม่อยู่ผมไม่มีแรง
อืม
ครับ
อืม
อยากขอโทษใครบ้างครับน้องชาย
ก็ขอโทษทุกคนเลยครับแล้วก็ ขอโทษเชฟบุญธรรมด้วยครับที่วันนี้มาเชียร์แล้วทำให้ผิดหวังครับ
โอเคครับน้องชายครับเป็นกำลังใจให้ครับ
ครับผมสู้ต่อไปครับ